คุณท่านเจ้าคุณพระวินัยเมธีซึ่งเป็นประมุขประธาน ฝ่ายสงฆ์ โดยที่ท่านได้เมตตานุเคราะห์เดินทางมาเป็นประธานถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของทางเจ้าภาพอย่างยิ่ง แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรศิลวงศ์ซึ่งเป็น น้องชาย นอกของคุณยายผู้ที่ล้มหายตายจากไปในบัดนี้ คุณ พระทักษิณพัทธธรรมโม เป็นผู้จุดธูปเทียน ดอกไม้ใบสี ตอนนั้นตอนนั้น เอา สาธุอิมินาสกการเรนะพุทธังปูเชมาอิมินาสกการเรนะธัมมังปูเชมาอิมินาสกการเรนะสังฆังปูเชมา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสเกกมิจโรเปชินิสิขรตเตจันตริเคเวมเนทิเปรเท จักขเมตรุวนากาเนเคหาวทุมิเขเตภมาจายันตุเทวาจรัทรวิสเมยคาคันธปนาคา ติตันตาสันติกยมุนิวรวัจนังสาธวเมสุนันตุ ธัมมสวนากโรยัมปทันตาธัมมสวนากโรยัมปทันตาธัมมสวนากโร ยัมปทัน ตา สาธุสาธุเทพเจ้าเราพระเทวดามีอากาศาภมรุกเทวดาจงมาร่วมอนุโมทนากับฝูงข้าทั้งหลายณโอกาสวันนี้มี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวินัยเมธีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรศรีระวงศ์พร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญแก่พระทักษิณพัทธธรรมโม ได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญพระใหม่ฉะนั้นขอเทพเจ้าเราพระเทวดาทั้งหลายจงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับฝูงข้าทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ก็ข้าเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี ศรีสิทธิพระพรบวรอดิเรกอเนกเตโชมโหระเริก อาทิกอัฏฐาตุลคุณปหุนเตโชชัยมังคลา สุรินทร์อินทร์พรหมยมยักขาสุนัขตาสุมังคลา อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมดิถี อุตตมนาทีมหาสขีปิลาภ ด้วยอำนาจอันเลือเจ้าฝูงข้าทั้งหลายไม่มาโกมเกศา ให้ได้อยู่ในเพศสมณคุณ เป็นดังบุญไขขอบมากราบมอบวันทาญาติกามาพร้อมหมู่มาหุ้มอยู่วันทา ทั้งอุบาสิกาอุบาสกโยกันตัวพาขวัญ นำโศกนำมาแปงนำมาแยงเลี้ยงต่อลูกหลานพอบวชเป็นสงฆ์ทั่วทุกองค์งามสะอาด ผิวผุดผาดผ่องใสเสียถือศีลดีครบบ่ขาด เป็นนักปราชญ์อาจารย์ เป็นสมภารน้อยหน่อ ผู้สืบต่อพระคัมภีร์ เป็นผู้มีบุญมาก ศีลหลายหลากตามทำนอง ถือตามของเข่งขัด ขอให้เก่งทางธรรม จงจดจำไปยอดไปตลอดพรรษา นังคงคาไหลลัง ให้เจ้านั่งเทศนา มีปัญญาล้ำเลิศแสนประเสริฐเหลือหลาย อธิบายพระธรรมนำโซ่ทั้งทางโลกและทางธรรม จงนำคำพระเจ้าเป็นดอกเงา มีปัญญาทรงวัดสาอย่าถอยท้อเท้า แผ่พ้นเท่าทรงสุตตนิกาย สูตรทั้งหลายอันล้ำยิ่ง จงจบทุกสิ่งวินัยธรรม ไขเป็นคำแจ้งจอดเท่าฮอดมหาประธาน มีทางลังกาวุโตไทยไกลเฮืองลาด ให้เป็นปาดบันเทียลังกา ฝูงข้าทั้งหลายพร้อมกันมาบูชาเกียรติสมเด็จพระสังฆราชามหาราชครู พระภิกษุดังนี้ ฝูงข้าจึงได้ปรารถนาบังปอง ปรารถนาเอาเข้าของมวลม ก สูงมาลาโลกีเป็นเศรษฐีรัตนาเรื่องงองเงินกองคำคามามิ่งนับด้วยสิ่งอสงไขย บางความปรารถนาเป็นพระจักรวรรดิราชขอให้สนะภาพเพชรสมภูบางพ้องปรารถนาถึงสัพพัญญูญาณ นำสาเข้าสู่นิพพานอันวิเศษบางพ้องปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพธิญาณอันล้ำยิ่ง พ้นจากสิ่งสงสารบางพ้องปรารถนาเป็นพระอรหันต์เป็นที่แล้ว อยากให้แคล้วคำปรารถนาขอจงให้อุดมสำเร็จประสิทธิ์แก่ฝูงข้าทั้งหลาย จัตตาโร ธัมมา วุฑฒีธรรมทั้งสี่ อย่าได้ห่าง อย่าได้ตั้ง อย่าได้เขินเป็นหาด อย่าได้ขาดเขินวังสมหวังอนันต์เนตร ให้เป็นเอกในศาสนา ให้รักษาพระธรรมพระสูตร ให้ได้พูดแก่คนทั้งหลาย ให้ขยายพระธรรมลาภแก่ ให้ได้แผ่พระธรรมวินัย จงอย่าไร้พุทธศาสตร์ไปประกาศแก่คนทั้งหลาย ไปขยายสวดชมพูทวีปว่ามาเยือนขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้ามาอยู่ในอาราม ขวัญเจ้าจงมางามในศีลธรรมองอาจ อย่าได้ขาดเสียศีลว่ามาเยือน ขวัญเจ้าให้มามื้อนี้วันนี้ ในศีลธรรมองอาจ อย่าได้ขาดเสียสี อย่าได้มีหมองหม่น อย่าได้คนเพพัง ให้เจ้าเป็นแก่น ให้เจ้าแน่นดังศิลาแลง ให้เจ้าแข็งดังหินแสนก้อน อย่าได้หย่อนทอนเป็นดังเขาพระสุเมรุรา ด บ่เอียงบ่ให้เจ้าเที่ยงดังตาสิง ให้เจ้าอิงพระพุทธ อย่าได้สุดเอียงเอียง ให้เจ้าสูงเพียงฟ้า ให้เจ้างามทั่วลาแดนไต ไปทางใดให้มีผู้แห่ ให้เจ้าเป็นแก่ในศาสนา ให้สมปรารถนาในคำสอนพระพุทธเจ้า ทุกเช้าค่ำภิกขาจารอย่างนั้นเห ศีลออกกิเลสลอกหนีหาย สมความหมายทุกอย่าง อย่าได้ห่างพระวินัย จงสดใสในธรรมเลิศ จงประเสริฐในศาสนา ขอจงให้อุดมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ อโรคยาถ้วนห้า ปฏิภาณอันถ้วนหก อธิปไตยอันถ้วนเจ็ด จงเสด็จลงมา ยังรักษายังขันธสันดานแห่งพระทักษิณภัททธัมโม ตราบเท่าเข้าสู่นิรพานทุกตนทุกตนก็ข้าเทอญ
สาธุ มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นเมืองแก้วแมวกะเลียง ได้ยินเสียงกูเอิ้น ให้ขวัญเจ้าตามมาเด้อ ทักษิณเด้อ ว่าหันลืมเอิ้น บ่มีไมค์ มาฮอดแล้วก็มาอยู่ในเมือง ในที่ในกาย มาอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข มีศีล มีธรรม มีตำแหน่ง มีเกียรติ เจริญในหน้าที่การงาน ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต ให้ญาติโยมได้เพิ่งพาอาศัยในอนาคตการข้างหน้า ให้ได้เป็นเจ้าคุณเด้อ